สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นก็จะมาแชร์วิธีการทำงานที่จะช่วยให้กับทุกท่านเนี่ยทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนทำงานในยุคปัจจุบันอย่างเราค่ะ หลายท่านนะคะคงเคยได้ยินคำว่า Mobile Life หรือว่าชีวิตเคลื่อนที่ค่ะ หมายถึงการดำเนินชีวิตนะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับที่เสมอไปค่ะ เราสามารถทำงานได้บนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ และยิ่งปัจจุบันนี้นะคะ เรามีเทคโนโลยี สี่จี หรือว่า Wi-Fi ที่จะเข้ามาช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายมากขึ้นไปอีกนะคะ แล้ววันนี้ค่ะนุ่นก็มีแอปพลิเคชันที่จะมาแนะนำกันค่ะ เป็นแอปพลิเคชันค่ะที่เหมาะกับกลุ่มคนทำงานด้านสถาปนิกและวิศวกรค่ะ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน BIMx ค่ะ แอปพลิเคชัน BIMx นะคะ ถูกพัฒนาโดย Graphic Soft จากประเทศฮังการีค่ะ เจ้าของ Product ArchiCAD นะคะ หรือว่า BIM ยอดนิยมจากทางฝั่งยุโรปนั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ สถาปนิกแล้วก็วิศวกรเนี่ยจะต้องทำงานอยู่ตามไซต์งานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ แอปพลิเคชัน BIMx นะคะ ก็จะช่วยให้การทำงานของเขาในการดูแบบแล้วก็การแก้ไขแบบล่าสุดนะคะทำได้อย่างรวดเร็วถูกต้องแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่หน้างานหรือว่าจะไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะคะ การอัปเดตไฟล์ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้โดยทันทีเลยค่ะ เรามาดูความสามารถของ BIMx กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือรองรับ วี อาร์ หรือ Virtual Reality ค่ะ คนใช้งาน ArchiCAD นะคะ สามารถที่จะบันทึกไฟล์นะคะ และเปิดไฟล์เป็น BIMx แบบ Stereography นะคะ เพื่อใช้งานในโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วเปิดใช้งานใน Google Cardboard เพื่อดูลักษณะแบบจำลอง ทำให้เราเห็นภาพด้วยสองตาแบบสมจริงค่ะ ข้อ สอง ค่ะ เปิดแบบดูได้ทุกที่ เมื่อมีแอปพลิเคชัน BIMx บนแท็บเล็ตนะคะ ผู้ใช้งาน ArchiCAD ก็สามารถที่จะบันทึกไฟล์ลงในแท็บเล็ต และเปิดแบบจำลอง สาม มิติ ดูได้ทั้งแบบรูปแปลน รูปด้าน และรูปตัด พร้อมทั้งเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษเลยค่ะ ข้อ สาม ค่ะ แบบล่าสุดพร้อมใช้บนคลาวด์ ผู้ใช้ BIMx ในรุ่น Pro นะคะ สามารถอัปโหลดไฟล์ล่าสุดเนี่ยไปไว้บนคลาวด์ได้ค่ะ เพื่อให้สมาชิกในทีมต่างๆนะคะ ทั้งภายในองค์กรแล้วก็หน้าไซต์งานเนี่ยสามารถดาวน์โหลดไปใช้ค่ะ ด้วยวิธีการดาวน์โหลดลงแท็บเล็ตเพื่อใช้งานแบบแก้ไขล่าสุดได้ทันทีค่ะ เห็นไหมคะว่าใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากเลยจริงๆค่ะ พร้อมทั้งยังสามารถพิมพ์งานจากหน้าจอแท็บเล็ตได้ในมุมมองต่างๆ ตามที่เราต้องการได้ด้วยค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ ฟังก์ชันตรวจงานใน iOS สำหรับผู้ใช้งาน BIMx รุ่น Pro นะคะ ที่ใช้ iPad สามารถใช้ฟังก์ชันวัดระยะและพื้นที่นะคะ ทั้งในโหมด สาม มิติและ สอง มิติ ซึ่งทำให้การตรวจงานแบบไร้กระดาษนะคะ ทำได้จริงและรวดเร็วมากกว่าการตรวจงานแบบใช้กระดาษค่ะ หากว่าคุณสนใจนะคะ วิธีการทำงานแบบไร้กระดาษด้วย BIMx สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า ต่อ สามสองหนึ่ง ค่ะ หรือว่าสามารถดาวน์โหลดวิธีการบันทึกไฟล์แบบ BIMx นะคะ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ของประโยชน์ของ BIMx ค่ะ นวัตกรรมที่จะมาช่วยเปลี่ยนวิธีการทำงานของสถาปนิกและวิศวกรค่ะ ให้สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นรวดเร็วแล้วก็แม่นยำค่ะ ขจัดปัญหาต่างๆนะคะ ด้วยวิธีการทำงานแบบเดิมๆค่ะ ทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยหมดไปนะคะ เหมาะสำหรับวิธีการทำงานแบบคนรุ่นใหม่อย่างเราค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงซอฟต์แวร์ด้านการออกแบบ นึกถึง AppliCAD ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย